สวัสดีครับผมนายอัฟฟานเจ้าวงศ์ครับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยะรังวันนี้ทีมข่าวเที่ยงวันกันเองฮะเราจะมารายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 นะของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยะรังนะฮะสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปัตตานี
สองปริยาเป็นคนใจ
ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้
ใจเย็นภาษาอังกฤษคือ
1. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนสกร.ระดับอำเภอยะรังภาคเรียนที่
โอเคเดี๋ยวคล้ายๆนะ
2 ปีการศึกษา 2567 2.
Yeah, okay, you are
โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนในสถาบันศึกษาปนสกร.ระดับอำเภอยะรังภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 3. โครงการเสริมสร้างทักษะภาษาไทยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนสกร.ระดับอำเภอยะรัง
แบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดังนั้นอยากให้พวกเราคิดในแง่ดีชูกูใน
ได้ส่งต่อไปให้พ่อดูที่กรุงเทพมหานคร ก่อนที่แม่จะส่งแม่เปิดดูรูปก็ตก
เรียนข้อ2เด็กผู้หญิง ข้อ3เด็กผู้ชาย ข้อ4ต้นไม้
4. โครงการเสริมสร้างทักษะภาษาไทยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนสกร.ระดับอำเภอยะรังในสถาบันศึกษาปน
เด็กๆผู้หญิง กำลัง
ในพิธีการแต่งงานพิธีแต่งงานแหละสมมุติว่าเพื่อนเราแต่งงานเราจะไปอวยพรยังไงกับเขา
แล้วก็ฝึกกันใหม่นะคะในการที่จะสื่อสารต่อไปได้ บางทีเราอาจจะลืมไปในนานๆก็ไม่ได้คุยก็อาจจะ
5. โครงการจุดประกายความคิดสู่โลกวิทยาศาสตร์มินิไซโชว์
นะคะ ตัวนี้จริงๆเราเจอในชีวิตประจำวันแต่เราไม่รู้ว่ามันไปผสมอยู่
6. โครงการ English for Teach Empowerment ภาษาอังกฤษเพื่อการเข้าสู่โลกเทคโนโลยี
Resume อ๋อ resume ก็คือประวัติส่วนตัว
Of trees have and.
So this is my resume. The first is
7. โครงการแมทหรรษาสกร.ระดับอำเภอยะรัง
ใช่ไหม45เป็นตัวตั้ง25 ส่วนร้อยเท่ากับเท่าไหร่25 ส่วนร้อยเป็นทศนิยมเท่ากับเท่าไหร่เป็นทศนิยมเป็นทศนิยม
8. โครงการเยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติด
บุหรี่ไฟฟ้า biaso cerai dok? Dak biaso. ยาไอซ์ biaso cerai dok? ยาบ้า
9. โครงการเสริมสร้างพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย
นะ เสียงส่วนน้อยก็จะต้องใช้ ก็ต้องเอามาปรับนะ ปรับใช้เช่นเดียวกันนะคะ
วันนี้เราจะมาบอกปัญหาการใช้โซเชียลมีเดียของปัจจุบันนะคะ หนึ่ง
10. โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 11. โครงการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีสู่การพัฒนาอาชีพ 12. โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรการปฐมพยาบาล
เวลาจะยกเข่าขึ้นนั้นศอก ขึ้นศอก
13. โครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐาน
เสร็จนะครับ จนเสร็จนะ หลังจากนั้นก็ครูจะสั่งให้อ่านดูอา
14. โครงการลูกเสือ สกร. ยะรังสร้างสรรค์สร้างวินัยตามวิถีอิสลาม 15. โครงการกีฬา สกร. ระดับอำเภอยะรังต้านภัยยาเสพติด 16. โครงการโอเพ่นเฮาส์ยะรังโดล
อย่างกระแสชูชีก็ฟิน ชีวิตนี้มีแต่ของลอยๆ
17. โครงการเรียนรู้สู่โลกแห่งปัญญาประดิษฐ์ AI for Youth สำหรับผู้เรียน สกร. ระดับอำเภอยะรัง 18 โครงการเรียนรู้สู่โลกปัญญาประดิษฐ์ AI for Youth สำหรับผู้เรียนหน่วยทหาร สกร. ระดับอำเภอยะรัง
แม้ว่าเราจะสั่งซื้อของใน Shopee ใช่ไหม
เป็นคนโรคซึมเศร้า
AI นะครับ หรือว่าย่อมาจาก Artificial Intelligence นะครับ
ใช่
เป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับ ที่เอาข้อมูลจาก Database นะครับ ที่อยู่ภายหลังมาแสดงผลอีกทีหนึ่ง
จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมสามารถที่จะนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และก็นำทักษะความรู้ไปประกอบอาชีพได้นะฮะ ทาง สกร. ระดับอำเภอยะรังนะฮะ ก็ยังคงที่จะมีกิจกรรมโครงการที่มีคุณภาพ เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยนะฮะ ได้มีความรู้ดียิ่งๆ ขึ้นต่อไปครับ หมดเวลาของข่าวเที่ยงวันกันเองแล้วนะฮะ มาพบกับผมและทีมข่าวเที่ยงวันกันเองได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ในเวลาเดียวกันนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ